โดมเดอะสตาร์แชร์ประสบการณ์ตรง ตรวจโควิดง่ายๆ ด้วยของที่มีในบ้าน เข้ารักษาตัวจากการติดโควิด สิบเก้า เป็นวันที่ เก้า นักร้องหนุ่มเสียงดี โดมเดอะสตาร์ เจ้าตัวได้ออกมาแชร์คลิปวิดีโอถึงสิ่งที่ค้นพบด้วยตัวเองระหว่างรักษาตัว โดยมีเนื้อหาว่าเข้าวันที่ เก้า แล้ว หน้าตาสดใสขึ้นมาก เพราะว่าหลังจากที่ได้รับยาเข้าไปแล้ว รู้สึกได้ว่าตัวเองตอบสนองกับยาได้ดีมาก และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามให้ทุกคนเข้าใจ มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันหายก็คือรสเปรี้ยว เริ่มต้นจากการทานขนมที่มีรสทั้งเกลือและมะนาว เมื่อเราลองกินดูมันไม่เปรี้ยว ออกเค็มๆและหวานๆเท่านั้น ยังไม่พอรู้สึกอยากได้วิตามินซีและกินน้ำมะนาวมาก เลยซื้อมากิน แต่พอกินแล้วรู้สึกเหมือนกินน้ำหวาน มันไม่มีความเปรี้ยว ครั้งนี้มาลองมะนาวต้องเปรี้ยวแล้วแหละ เลยฝากให้คนซื้อมาให้ เพราะอยากได้วิตามินซี แต่พอกินแล้วมันไม่เปรี้ยว ออกรสเค็มๆขมๆ ไม่มีความรู้สึกเปรี้ยว เป็นอันพิสูจน์ว่าได้สูญเสียการรับรสเปรี้ยวไปแล้ว แต่อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ คิดว่าเดี๋ยวพอทุกอย่างกลับมาหายดี คงเป็นปกติดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ